สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสคือเก่าเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือเมนูใหม่ๆครับ มื้อนี้เราจะมาย่างกระเพาะหมูกินครับ ย่างกระเพาะหมูกินเนาะ ครับ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรย่างกระเพาะหมูครับเฮ็ดเป็นกับแกล้มครับ นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องแล้วนะครับ เครื่องหมัก กระเพาะเฮาผมจะมีซอสพริกครับผมจะใส่ซอสพริกเนาะ สีสังเกตได้ว่าผมสิเฮ็ดแบบ บ่คือพวก เนื้อย่างหมูย่างนะครับ ผมจะใส่น้ำมันหอยครับ
สูตรนี้นุ่มนวล
นะครับ แต่ผมจะใส่ซอสฝาเขียวนะครับ ประมาณทัพพีหนึ่งครับทัพพีหนึ่ง แล้วก็ใส่ชูรสครับ ประมาณนี้ครับ เอากระเพาะหมูลงครับกระเพาะหมูลงไปคลุก นะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับได้มันเพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อ นะครับ ลืมบอกพี่น้องไปว่ากระเพาะหมูนี่ผมล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มนะครับผมต้ม เพื่อเอากินข้าวของกระเพาะ ออกนะครับ ผมต้มผมล้างด้วยน้ำเกลือนะครับล้างด้วยน้ำเกลือ เกลือเฮ็ดอาหารบ้านเฮานี่นะครับ คั่นน้ำเกลือออก หมักไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ10 นาทีเดี๋ยวเราจังสิไปย่างกัน ได้ครบ10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปย่างกันครับเดี๋ยวไปย่างกันครับ เดี๋ยวเราจะมาย่างกันครับมาย่าง กระเพาะหมูกัน ใส่ไฟกลางๆนะครับบ่ใส่ไฟแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องลาบก้อยน้อยยโส นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เป็นกับแกล้มก็ได้ครับเป็นกับข้าวก็ดี
แซ่บเนาะ
ย่างไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะออกสีเหลือง ออกเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆ
สีเหลืองอุ้ย
เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มครับเป็นกับแกล้ม
ไฟอ่อน
ย่างไปเรื่อยๆนะครับย่างไปเรื่อยๆบ่ต้องใจร้อนใจเย็น ของแซ่บต้องใจเย็นครับของแซ่บใจเย็น
เบิ่งควนเลยพี่น้องตวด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 
เฮ็ดอยู่หม่องเก่าครับเฮ็ดพี่น้องเบิ่งอยู่หม่องเก่าในครัวคือเก่า นะครับ เฮ็ดอยู่ในครัวคือเก่า เฮ็ดในสถานที่จริงครับสังเกตเบิ่งควัน <laughs> เพราะว่าผมเฮ็ดกับข้าวนี่ผมสิบ่ใส่บ่ใครถนัดเตาแก๊สเด้อครับเด้อ
อุ้ยจะแซ่บแท้
ผมสิใส่แต่เตาถ่าน
ต้องยำฟุดฟุดฟุดเนาะ
เฮ็ดแบบบ้านเฮาครับใส่เตาถ่านใส่ สีออกสีเหลืองสิออกแล้วครับสีเหลืองสิออกแล้วสิออกสีเหลือง
เบิ่งควนเลยพี่น้องป่ะ โอ้ยเดียงแล้ว
ออกสีเหลืองนะครับออกเหลืองแล้ว นะครับ
เหลียงตุ้ย
ย่างเตาถ่านย่างเตาถ่านนี่รสชาติมันสิบ่คือพวกอบพวกนี้นะครับเด้อพวกอบพวกเวฟ มันสิหอม
หอมแล้วบ่ กระเพาะหมูย่าง
ย่างไปเรื่อยๆครับออกสีเหลืองๆมันสิกรอบนะครับมันสิกรอบ จะออกเหลืองแล้วครับจะออกเหลืองแล้วนะครับ
อุ้ยคือเหลียงงาม โอ้ยพี่น้อง คนไทยก็อยากแล้ว
พยายามกลับดูๆนะครับเด้อเดี๋ยวมันสิ ใหม่ ใกล้สิกรอบแล้วครับใกล้สิกรอบแล้ว
ย่างกินเด้อพี่น้องเฮา กับแกล้ม
ไปปิกนิกหรือว่าเมื่อบ้านเฮาครับ จะไปกับแกล้มได้ครับ สามารถให้กับแกล้มได้
น้ำจิ้มหยังเนาะจิ้มขมบ่
จิ้มขมน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ได้ครับจิ้มขมจิ้มเปรี้ยว แต่คนมักนะครับแต่คนมัก ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหั่นกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันครับ หั่นกันนะครับสังเกตได้ว่าสีออกสีเหลืองครับออกสีเหลืองๆเนาะ มันสิกรอบครับมันสิกรอบถ้าเย็นแล้วมันสิกรอบ
หั่นตอนน้อยๆ
แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อผู้มัก ชิ้นใหญ่ก็หั่นใหญ่
อุ้ยแต่แซ่บแท้ กระเพาะหมูย่าง
ถ้าคนใดสิเฮ็ดกินนะครับ ผมแนะนำให้ล้างดีๆนะครับล้างกระเพาะหมูดีๆเพราะว่ากระเพาะหมูสิมีกลิ่นสาบนะครับ
อืมต้องล้างดีๆ
ล้างแล้วก็ต้ม แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือครับเกลือเฮ็ดกับข้าวเฮานี่ละนะครับ
อืมพี่น้องนะ
ยองด้วยคั่นด้วยใบตะไคร้นะครับ ใบตะไคร้
อืม
เดี๋ยวจะใส่จานครับ ใส่จานไปกินกันครับ
จานนี้จักบาทนี่
บ่แพงครับบ่แพง กับข้าวร้านเฮาบ่แพง จานหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ70-80 บาทนะครับ ร้านส้มตำป้าอ้วนซอยรัชดา13ครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ สูตรย่างกระเพาะหมูครับ ออกกรอบๆสิยำกรุบๆนะครับ
อืม
ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ กด Subscribe นำแน่กดติดตามนำแน่ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ อาจจะเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งบอกสูตรเฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ